ก็จนมาระดับที่สองก็คือ มี ข้อแรกอินทรีย์สังวร นี่ศีลที่จะศีลเป็นศีล หมดจดได้นะจนมาอินทรีย์สังวรก็สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้หวั่นไหว ไม่ให้ยินดีและยินร้าย ไม่เป็นเหตุให้เกิด อภิชฌาและโทมนัส ครอบงำได้โยมว่ายากไหม เห็นทำไงไม่ให้ใจมันกระเพื่อม โอ้โหแน่มากนะโยมไพลิน เห็นก็สักแต่ว่าเห็นไม่ให้ยินดีอารมณ์ที่น่าปรารถนา เห็นไม่ให้ยินร้ายกับอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา ต้องสำรวมอย่างนี้ ฟังก็เหมือนกันก็สักแต่ฟังให้เก็บเป็นเฉพาะเดี๋ยวมันก็ดับเปลี่ยนแปลงไปต้องสำรวมระวังมีสติอยู่ตลอดเวลา เป็นขั้นเป็นตอนก็จะไม่นำมาเล่าหรอกจะมาเล่าเรื่องรถเจ็ดผัดนี่นะให้มันพอประดิษฐ์ประดอยได้เท่าที่สมควรเพราะเขา แจ้งมาว่าให้เล่าให้โยมฟังหน่อยเผื่อป้องกันโยมเข้าใจพระผิด พอศีลวิสุทธิแล้วก็เป็นจิตตวิสุทธิตะกี้นะ จิตนี้ต้อง มั่นคงคือต้องมีสมาธิถ้าศีลไม่ดีไม่เป็นศีลวิสุทธิแล้วจะเป็นจิต วิสุทธิเป็นอธิจิตไม่ได้ มันอาศัยกัน อาศัยขั้นที่หนึ่งถึงจะมาด่านที่สองได้ จิตต้องสงบ ไม่หวั่นไหว ไม่มีนิวรณ์มาครอบงำ นิวรณ์คำว่านิวรณ์เนี่ยมันเป็นเครื่องกั้นของจิตที่สงบ ปกติทุกคนเนี่ย ถ้าไม่มี สมาธิที่แนบแน่นก็จะมี นิวรณ์ครอบงำมันฟุ้งซ่าน โยมเคยฟุ้งซ่านใช่ไหม เป็นยังไงฟุ้งซ่านโยมอะนะ พระโยมไพลิน ฟุ้งซ่านเป็นยังไง โยมไพลินนี่เป็นลูกศิษย์อาตมานะเรียนมาตั้งหลายปีแล้วลืมหมดแล้วล่ะ
ก็คิดไปทั่วไปหมดเลยค่ะเจ้าค่ะ
ฟุ้งซ่านคือจิตสัดสายไปตามอารมณ์ต่างๆรับอารมณ์ไม่มั่น คิดหลายเรื่องในเวลาเดียวกัน เรื่องหนึ่งยังไม่จบควบเรื่องสองเรื่องสองไม่จบควบเรื่องสามอันนี้เขาว่าฟุ้งซ่าน
คิดไปทั่วเจ้าค่ะ
คิดเห็นเห็นก็คิดเรื่องเห็นเอ๊ะอะไรแวบๆเอ๊ะเสียงอะไร เอ๊ะมันกลิ่นอะไรเอ๊ะเขาผัดอะไรเอ๊ะเขาแกงอะไรมันวันวันหนึ่งมันอยู่แค่นี้นะมันไป ไม่เป็นขบวนท่าอันนี้เขาบอกฟุ้งซ่าน ตรงข้ามจิตที่จิตไม่ฟุ้งซ่านคือจิตสงบ จิตสงบคือจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวจดจ่อจดจ้อง อยู่อารมณ์เดียวได้นานๆอ่านหนังสือก็อยู่ที่อ่านหนังสือ บรรทัดที่1ผ่านไปบรรทัดที่2ผ่านไปไม่ใช่บรรทัดที่3บรรทัดที่4ขาดวรรคขาดตอนมือหั่นผักก็หั่นไปไม่ใจไปดูนู่นเพลงไหนมันร้องใครมามือก็หั่นไปอย่างนี้มันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้อันนี้เขาแบบฟุ้งซ่าน โขกน้ำพริกซักผ้ารีดผ้าใจก็จดจ่ออยู่ จดจ้องจดจ่ออยู่อารมณ์นั้นๆในรูปารมณ์ที่เห็น ในสัทธารมณ์ที่ได้ฟัง ใน อารมณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นทางทวารใดทางหนึ่งจดจ่อจดจ้องอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ฟุ้งซ่าน อันนี้เขาแบบเริ่มมีสมาธิจนมีสมาธิทางมโนทวาร ตั้งแต่คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอันนี้นะ เป็นสมาธิที่แน่วแน่ เป็นสมาธิที่มีคุณภาพ คนที่มีสมาธินี่แหละ สมาธิที่นี่แหละ มันจะเกิด อิ่มอกอิ่มใจ ปลื้มปิติเพราะสงบจิตที่สงบก็ทำให้เกิดปิติสมาธิเกิดอธิโมกข์ได้ที่สงบนะที่เป็นสมาธิสมาธินั่นแหละเป็นให้จิตที่สงบ เกิด ปิติโยมเคยรู้จักปิติใช่ไหมอิ่มใจ ไปหาหมอหลายคนที่เคยป่วยไข้ ไปหาหมอนอนไม่หลับหมอให้อะไรมาโยมไพลิน ให้ยาคลายแก้เครียดยานอนหลับ แล้วก็แนะนำว่าพระคุณเจ้าพระคุณเจ้ามาไม่เคยไปนะแต่เพื่อนนะมาเคยไป พระคุณเจ้าคุณเจ้านั่งสมาธิบ้างนะ ถ้างั้นมันฟุ้งซ่านมันนอนไม่หลับ หมอหลายคนสรรเสริญเรื่องการทำสมาธิ ให้จิตใจเนี่ยไม่สัดสาย อานิสงส์ของการนั่งสมาธิคือจิตใจไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เครียด โยมเคยเครียดไหม เบื่อเซ็งเครียด กลุ้ม เหล่านี้ สมาธิอ่อนไม่ได้ทำสมาธิหรอก ปลดปลงไม่เป็น ซื้อหวยก็ต้องถูกเท่านั้น ใช่ไหม ฉันทุ่มคันนี้มันต้องถูก เวลามันไม่ถูกเป็นไง เครียดโอ้เสียไปรู้ซื้อน้ำปลาตั้งหลายขวด ซื้อมาม่าได้เป็นลังโอ้แทงไปได้ไงเป็นหมื่นเป็นพัน เริ่มเครียด ไม่ได้ตามที่ตัวเองปรารถนา ก็ผิดหวัง เบื่อเซ็ง อยากให้พ่อบ้านต้องเป็นอย่างนี้ อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้น คือเราจะออกแบบให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการ ไม่อยากติดโควิด ติดเสร็จแล้วก็เครียด ไปหาหมอหมอก็เป็นให้ยามา เครียด อยากหายอย่างเดียว โยมต้องจำในโลกใบนี้มันจะมีอยู่2ประตูเท่านั้นไม่มี3ประตู ซื้อหวยก็มี ผิดกับ ถูก มีเจ้าไหมโยม ซื้อหวยแล้วเจ้าไม่ได้ไหม ไม่มี มีผิดกับถูกโดนกินกับ เขากินกับเรากินนะแต่โอกาสเขากินนะมีมากใช่ไหมเราได้ไม่ค่อยมี ไปหาหมอก็มี2ประตู มีหายกับไม่หาย แต่เราอยากได้มันต้องหายใช่ไหม ถ้าไม่หายโทษยา โทษอะไรอีกโทษหมอ ก็เครียดอีก อะไรก็แล้วแต่เราอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราต้องการไม่ได้ โลกใบนี้มันมี คู่กันตลอดมีสุข มีทุกข์ มีอะไรอีกยมไปเรียนลงไล่ดิโลกธรรม8สุข
มีทุกข์มีความสรรเสริญ
คู่กับทุกข์ นินทากับคู่กับสรรเสริญให้เขาชมอย่างเดียวอู้เจ๊สวยจังเลย
มียศเหนือมนุษย์
ไปที่ไหนมีแต่ให้เขาชมอย่างเดียวเจ๊แต่งตัวสวยจังเลยวันนี้วันพระโอ้นุ่งผ้าขาวโอ้ดูแลดีนะ อยากให้เขาชมถ้าเกิดเขาบอกโอ้ยไปวัดสงสัยแกล้งไปอย่างนั้นแน่แม้แต่งตัวไปหลอกหมา <laughs> ขออภัยนะ อันนี้มันเป็นสำนวนของวัดเรา มีคนมาค้างวัดเนี่ย ค้างวัดเนี่ยถ้านุ่งขาวนุ่งดำอย่างนี้นะกลางคืนหมามันจะเห่า มันจะกันโชกเลยนะลงจากกุฏิไม่ได้หรอก สมัยก่อนห้องน้ำมันไม่มีในกุฏิพอลงมาจากกุฏิหมาก็เห่าลงเลงลงเลงมันคิดว่าคนแปลกหน้ามา เขาก็กติกาตกลงเอางี้แล้วกันใครมานอนวัดนะ ถ้าจะให้ปลอดภัยต้องเปลี่ยนเป็นชุดขาว เวลากลางค่ำกลางคืนลงมาทำธุระหมาจะได้ไม่ต้องเห่าก็เลยว่านุ่งขาวหลอกหมา คือเรา ต้องการอะไรมันไม่เป็นไปตามนั้นน่ะ มันจะมีของสองอย่างตลอดเราต้องท่องไว้เลยว่า มันจะมี เราตั้งความหวังก็ต้องมีผิดหวังธรรมดา สมหวังบ้างผิดหวังบ้างก็เป็นเรื่องปกติ หายบ้างไม่หายบ้างก็เป็นเรื่องปกติดีใจเสียใจก็เป็นเรื่องปกติ จะไม่ออกตามที่เราต้องการหรอกแต่พวกเราจะออกแบบ ให้ใจเราต้องการฝนตกเราก็บ่นมันตกมาทำไม อยากให้คือเราไม่อยากได้ มันแฉะ อยากให้มัน มีแดดอันนั้นหน่อยมานั่งตรงนี้ยุงเยอะก็บ่นทำไมมียุง ก็เลยคุยกับพระว่าเอาวัดป่าไม่ให้มียุง ไม่มีใบไม้เป็นไปไม่ได้ก็เนี่ยไปอยู่ในหน่วยกรุงเทพเนี่ยวัดพระแก้วใช่ไหมไม่มีใบไม้ แล้วก็ยุงก็อาจจะน้อยก็ได้ใช่ไหม เอากลับมาตรงที่การทำสมาธิของเราให้จิตสงบ เมื่อจิตสงบแล้วนี่มันก็เกิดปิติ ปิติทางพุทธศาสนานั้นมันมีอยู่5อย่าง เคยได้ยินใช่ไหม มี อุทกาปิติ ปิติเล็กน้อยซาบซ่านอิ่มอกอิ่มใจทำให้ร่างกายขนลุกขนพอง ก็ได้มาจากอำนาจของธรรมสมาธิ คณิกาปิติปิติ เกิดขึ้นบางขณะซาบซ่านอิ่มอกอิ่มใจแป๊บๆเหมือนฟ้าแลบก็มี อกทกันติกาปิติปิติเป็นพักๆซาบซ่าน ร่างกายโยก โครงกระโดดโลดเต้น อุเพงคาปิติปิติโลดโผนสามารถ เหินได้ เหาะได้ ช่วงที่มันเกิดช่วงที่เป็นปิติเนี่ยมันต้องจิตที่สงบตามขั้นตอนนะศีลดีอะไรดีมันก็จะเกิดมาตามอำนาจของจิตที่สงบ จนถึงผรณาปิติ ปิติที่มัน แนบแน่น มั่นคงยาวนาน ปิติเหล่านี้เกิดขึ้นจากการทำสมาธิ ปิติที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเขาเรียกว่า มันมาจากการ เจริญภาวนา ที่กล่าวแล้วนะ จนถึง อะไร จนถึง ผู้ที่ได้วิปัสสนาญาณตามลำดับไปนะ ผู้ เจริญวิปัสสนาเนี่ยมันจะเกิดอะไรเขาเรียกว่าเกิดวิปัสสนูกิเลส ช่วงไหนช่วงที่เราตะกี้ที่กล่าวมาแล้วนะเป็นตั้งแต่ศีลวิสุทธิจิตตวิสุทธิทิฏฐิวิสุทธิมีความเห็น ถูกต้องตรงคำสอนพุทธเจ้าเชื่อมั่นในคำสอนพุทธเจ้า พอมาถึงอันที่สี่เนี่ยเขาว่า กังขาวิตวิสุทธิ จะแยกแยะผิดถูกเป็นยังไงเชื่อมั่นในคำสอนพุทธเจ้าวิปัสสนูจะกิเลสจะเกิดขึ้นจน ไม่เคยพบก็ได้พบ ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเขาเรียกว่าเป็นกิเลสประเภท10อย่าง เกิดโอภาส แสงสว่างขณะที่นั่งมันเห็นแสงสว่างจะมากจะน้อยแล้วแต่ อำนาจของสมาธิ เกิดญาณปัญญาจำแม่นจำ ความจำความอะไรต่างๆนี่มันเกิดขึ้นมาก ครับปัญญา เกิดปิติที่กล่าวแล้วนะ เกิดปัสสัทธิเกิดสุขเกิดอธิโมกข์มีความ ศรัทธามั่นคงขึ้น เกิดปัคคหะเกิดอุปทานะเกิดอุเบกขาเกิดนิกันติ เหล่านี้เกิดขึ้นตอนที่เราทำเจริญวิปัสสนา เมื่อสมัยก่อนอาตมาไปเคยไปอยู่ในสำนักปฏิบัติมีหลวงพ่อรูปหนึ่งท่านเป็นคนลำพูน พรรษา3แล้วมีพระเพื่อนอีกรูปหนึ่ง เป็นคนกาญจนบุรีสองรูปนี้ท่านจะมี ปัญหาแปลกๆเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม ไอ้อีกรูปหนึ่งที่อยู่จังหวัดกาญเนี่ยพอนั่งสมาธิได้สักพักหนึ่งท่านจะกระโดดลงจากศาลา ตรงที่หน้าบันไดขึ้นมันจะมีโอ่งน้ำสมัยก่อนเขามีโอ่งน้ำฝนนะโอ่งปูนซีเมนต์ใหญ่ๆแล้วด้านหน้ามันจะมีกอพับพึงเยอะเลย พอเสร็จแล้วสมาธิสงบแป๊บหนึ่งก็กระโดดลงกอพับพึงใต้ศาลาหักระเนระนาด พระอาจารย์ก็จับมามัดไว้ แล้วก็หาย พอเป็นอีกก็กระโดดอีก กลัวว่าท่านจะเป็นอันตราย อีกรูปหนึ่งที่ว่าหลวงพ่อที่ลำพูนนี่นะ ท่านไม่นอน3 วันผ่านไปแล้ว4 วันผ่านไปแล้วไม่เคยนอน เดินจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิ อันนี้ก็เกิด ศรัทธาที่มั่น ที่แน่วแน่ไม่หวั่นไหวเชื่อมั่นในตัวเอง จนในที่สุดคืนที่5โยมมันเป็นต้นโพเขามี ทำเป็นฐานรอบต้นโพเอาไว้นั่ง พักผ่อนนั่งสมาธิ พอคนไปคนมาก็มานั่งได้ ถ้านั่งสูงประมาณนี้แหละ นั่งแล้วหัวทิ่มลงไป แขนตรงนี้หักคืนที่5นะเพราะไม่เคยพักผ่อนเลยมันน่าจะวูบลงไป แขนหักไปนอนโรงพยาบาล อีกรูปหนึ่ง ตีหนึ่งโยมไอ้ท่านลุกขึ้นมาเทศ เปิดไมค์บนศาลาเลยนะ ท่านบอกอาจารย์สู้ท่านไม่ได้ ไอ้อาการเพี้ยนๆเหล่านี้มันมีอยู่ใน จึงเป็นเหตุให้ ว่าวัดป่าบนเขาระวังนะ มันจะผิดเพี้ยนเหมือนข่าวที่มัน ดังระเบิดเปิดเปิง จนเขามี เขียนร้องเรียนมาอาตมาจะอ่านให้ฟังเนาะอาตมาไม่ได้อันนี้ใครนะ มีเจตนาที่บริสุทธิ์อยู่นะ นำมาเล่าเผื่อจะเป็นประโยชน์ ที่จริงเขาอยากให้อาตมา โดยตรงนั่นแหละนะ เขาพระเพี้ยน ถ้าเรามีประสบการณ์มีการได้เรียนได้อะไรบ้างมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกนะ แต่เขาก็ส่งมาให้ธรรมาอ่านนะ พระบ้าพระทำตัวเพี้ยนเพี้ยนคนสมัยนี้ มองเป็นพระอรหันต์แห่กันไปกราบไหว้ล้นหลามเกิดอะไรขึ้นกับชาวพุทธไทย แต่ละคนพวกเราก็มีส่วนหนึ่งนะเพราะเราเป็นชาวพุทธใช่ไหมแล้วก็เป็นคนไทยด้วย เห็นข่าวครูบาออกจากถ้ำมาแล้วมีอาการเพี้ยนเพี้ยน แต่เราลูกศิษย์มองว่าเป็นคน เหนือโลก ดูแล้วเหนื่อยใจ คณะสงฆ์ก็ไม่กล้า ไปว่ากล่าวตักเตือน พระไม่ซักจีวรไม่อาบน้ำไม่โกนหนวดไม่ปลงผม พระ ที่วันๆเอาแต่ รดน้ำมนต์พ่นน้ำหมาก ขากเสลดเขกกบาล ปลุกเสกของขลังพระเหล่านี้ไม่ควรเรียกว่าพระด้วยซ้ำ แต่เชื่อไหม คณะสงฆ์ไทยกลับไม่ว่าอะไร เจ้าคณะทั้งหลายกลับเห็นดีเห็นงาม ขอให้มีเงินสร้างวัดมีเงินถวายพระเถระ ก็ได้รับ การยกย่อง ตัวอย่าง บวชแค่3 พรรษาอดีตเป็นคนทรงแสดงเก่ง ธรรมาสขลังบวชมาไม่ศึกษาวินัย ไม่ศึกษาวิธีการตั้งตนเป็นเกจิ แค่3 ปีหาเงินได้เป็นวันละล้านเจ้าคณะ แต่งตั้งให้เป็นพระครูทั้งที่ไม่เคยสอนธรรมะใคร เป็นครู ตอนไหนก็ไม่รู้ ในตำบลในอำเภอ นั้นก็มีพระ บวชมานานมีพรรษาการ มากกว่าพระรูปนี้แต่ไม่ได้รับแต่งตั้งมียศถาบรรดาศักดิ์ ส่วนครูบา อยู่ถ้ำ3 ปีไม่โกน ผม ทั้งที่ ผิดวินัย ไม่โกน หนวดโกนผมผิดวินัย ไม่ลงปาฏิโมกข์ ไม่ทำวัดปฏิบัติ ของพระ ออกจากถ้ำ ก็ใส่หมวกผิดวินัยแต่งตัวคล้ายคฤหัสถ์ นั่งเสลี่ยงมีคนหามเอาผิดวินัยเพราะมีคนหาม เล่นหู เล่นตาอ้าปากแลบลิ้นแสดงอาการกราบสามเณรอาการเพี้ยนๆแบบนี้คือต้องรักษาด่วน พระที่ปฏิบัติเอง ไม่มีครูบาอาจารย์สุดท้ายก็มักจะเพี้ยน แต่พระเพี้ยนเพี้ยนนี่แหละ คนไทยชอบไปกราบไปไหว้ การทำสมาธิ มีมานาน ก่อนที่พุทธเจ้าจะตรัสรู้แต่การทำสมาธิ ของเหล่าฤาษีสีไพร ปลายทางก็จะมีกิเลส ไม่ได้เหมือนพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ การทำสมาธิในพุทธศาสนาจึงเป็นไปเพื่อการเจริญ อนุสติหรือเจริญวิปัสสนาแต่ในระหว่างปฏิบัติ จะมีพระบางรูป โยมบางคน โดนกิเลส10ตัวคืออุปธิกิเลส คือวิปัสสนูกิเลส ที่จิต ตัวเองสร้างหลอก ตัวเอง หลังๆเลย มีอยู่3ตัวที่มีปัญหาอยู่บ่อยๆก็คือปิติ ปฏิบัติไปแล้วจะเกิดอาการขนลุกขนพองอิ่ม เอิบซาบซ่านรู้สึกเบาตัวตัวลอยถ้าเป็นหนักๆก็จะ เกิดโอกาติกันกิติอุเพงคากิตินั่งตัวโยกตัวโคนกระโดดโลดเต้น ดังเช่น ครูบาก็มี ที่ออกจากถ้ำต่อมาก็มีนิมิตปฏิบัติไปจะเกิดเห็น นั่นเห็นนี่นรกสวรรค์นางฟ้าเทวดา เห็นพูดผีปีศาจบางคนบางรูปอาการหนักเห็นพระพุทธเจ้า ก็มี ไปจับมือถือแขนกับพระพุทธเจ้า เช่นหลวงพ่อรูปหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงในเมืองไทย โอภาสการปฏิบัติ ก็จะมีแสงสว่างเกิดขึ้น สีต่างๆแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวถ้าเป็นหนัก คือจะสว่างไสวเหมือนกลางวัน จนหลายคนบางรูป นึกว่า ตัวเองบรรลุนิพพาน ส่วนใหญ่ก็จะสาย วัดป่ามาถึงเราเลยนะ สายวัดป่านี่แหละ เวลาปฏิบัติ มักจะเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง ว่า ได้อย่างโน้นได้อย่างนี้สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นผู้ปฏิบัติที่มีครูบาอาจารย์รู้เท่าทัน มีสมาธิมากก็จะให้ปรับอินทรีย์ อินทรีย์ก็มีกี่ตัวโยมไพลิน มีห้านะมีศรัทธาตินทรีย์ศรัทธามากไปจะมีปัญหา ศรัทธาตินทรีย์วิริยินทรีย์ความเพียรมากไปก็มีปัญหาต้องปรับให้มันเท่ากัน สตินทรีย์ วิริยินทรีย์แล้วก็ปัญญินทรีย์ปรับ ให้เดินจงกรมให้นั่งสมาธิสลับสับเปลี่ยนกัน นิมิตต่างๆเหล่านี้ก็จะ ค่อยทุเลาเบาบางไป ต้องมีครูบาอาจารย์ค่อยๆแนะนำแล้วก็สอนให้ถูกวิธีเอาตามหลักวิสุทธิมรรคนำมาถ่ายทอดมาเล่ามา สอนจึงจะไม่มีปัญหาอย่างที่ปรากฏในปัจจุบันสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากก็ฝากให้วัดป่า เราช่วยบอกช่วยสอนญาติโยมพระด้วย นี่ถ้าอาตมาไม่เล่าให้โยมฟังอาตมาก็ฟังอยู่คนเดียวก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆนะ ทั้งหมดเหล่านี้มีจริงๆเกิดขึ้นจริงๆแม้สมัยพุทธกาล จำได้ไหมมีนางคนหนึ่งที่นั่งทอหูกอยู่ ให้พ่อแม่ไปไหว้เจดีย์ใช่ไหมโยมไพลิน พ่อแม่ไปก่อน แต่แกเนี่ย พ่อแม่ให้เฝ้าบ้าน แต่แกมองเห็นเจดีย์ โอ้มีคนเดินขึ้นไปบนเขาเป็นแถวเป็นแถวทิวถือประทีปเดินไปแกเห็นแล้วก็เกิดจิตสงบเกิดปิติ ลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย ลอยไปแล้วมาใจมันไปถึงเจดีย์ก็ไป ไหว้เจดีย์อ้าวไปถึงไปเห็นพ่อกับแม่อยู่พ่อเอ้าไอ้หนูบอกให้เฝ้าบ้านจะมาได้แกมานี้ได้ไงก็บอกมันมาเองมัน ก็มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกไอ้ที่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เสียหายขอให้เรารู้แล้วก็ให้เราเห็นโทษเห็นคุณ จะน้อมไปเป็นวิปัสสนาได้ยังไง มันเสื่อมได้มัน แปรเปลี่ยนได้ให้เห็นเป็น พระไตรลักษณ์ให้ได้เจริญวิปัสสนาให้ได้ว่ารูปก็ดีนามก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างไม่จีรังยั่งยืนไม่เที่ยงแท้แน่นอนมีการแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ใจเราตัวเราทั้งรูปทั้งนาม ทั้งสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราเกลียดมีการ แปรเปลี่ยนไปทั้งนั้นแหละเอาจริงจังกับอะไรในโลกนี้ไม่ได้ มีแต่ ย่อยยับ เปลี่ยนแปลงสลายไปเราควรทำใจให้ รู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ถึงจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเรา ก็คลาย จากความยึดมั่นถือมั่น ในตัวเรา ในของเรา ในสิ่งที่เราคิดว่าสิ่งไหนบ้างล่ะในโลกนี้ที่เป็นของเราไม่มีหรอกมีแต่สมมุติทั้งนั้นแหละ มีแต่ความจริงความจริงเราจะตั้งชื่อมันจะเรียกมันหรือไม่เรียกมันมันก็เป็นความจริงอยู่อย่างนั้นไอ้นี้ต่างหากที่พุทธเจ้าอยากให้เรารู้เราไปหวังอะไรกับสิ่งอะไรทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้หรอกแต่เราจะอาศัยหรือมี สิ่งเหล่านั้นเพื่อพัฒนาจิตเรา เพื่อให้จิตเราสูงขึ้นเพื่อให้จิตเราปล่อยวางเห็นประโยชน์จากการ เจริญกุศลกุศลก็เป็นสิ่งที่เอาแน่นอนไม่ได้แต่ก็อาศัยกุศลนั่นแหละ เป็นเหตุให้ได้มาซึ่งมรรคผลนิพพานให้ความหลุดพ้นได้ให้เห็นโทษภัยจริงๆสังสารวัฏนี้ ไม่มีประโยชน์กับใคร มีแต่โทษทั้งนั้นแหละ ยิ่ง จะเกิดกี่ครั้ง จะรวยขนาดไหนจะจนขนาดไหน จะสวยขนาดไหนจะเท่ขนาดไหนก็จะไม่มีอะไรเป็นของจริงทั้งนั้นนะก็ขอฝากเป็นหลักคิดหมดเวลาพอดีเลยก็ขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่เล่าอะไรให้ฟังเป็นข้อคิดขอเอาบุญกุศลเหล่านี้จงมาเสริมส่งให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนโดยเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกันเนาะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้นอิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่าน
ปรารถนา
แล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิชฌตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่จันโทปนารโสยถาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุ
ความจันไร
ทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวาท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะภาระย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพ
พระมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย
จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบอีก3 ครั้งกราบ กราบ กราบ